วันนี้ทางผมเองก็ ไม่ได้ออกหมายไปยิงปลาครับแต่จะพาท่านผู้ชมมา ดักหนูนากันครับวันนี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีร่องรอยให้ ดักหนูหรือเปล่านะครับต้องไปดูกัน มากันสองคนครับก็ตัวผมเองแล้วก็ นายพรานอีกท่านหนึ่ง เราก็จะเดินสำรวจนะครับร่องรอยของหนูนะ มีก่อน โอ้นี่ครับนายพรานบอกว่ามีร่องรอยอยู่นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยครับ นี่นี่เลยครับ นี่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 
เดี๋ยวหนู
นี่มีรอยทางเดินเข้าไปทางนี้นะครับ
ใส่ก่อนให้ ใส่เนาะ
นี่นายพรานเขาจะดักตรงนี้แล้วนะครับ ที่ดักหนูแบบแบบ บ่วงแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าอย่างวะ
กันเขาแคบหมดเลย
ทางเหนือเขาเรียกว่าแคบแคบหนูเออน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่นะครับ นี่เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ติดกับไอ้ ไม้อะไรก็ได้นะครับผูกติดไว้นะครับกันไอ้หนูมันลากไปนะ ก็แบบนี้เลยมีมีทั้งหมดกี่อันครับนี่
สิบเอ็ด
อ๋อมีทั้งหมดสิบเอ็ดอัน มีทั้งหมดสิบเอ็ดอันนะครับก็ทำเครื่องหมายไว้ นี่ อืม อันนี้คือ อ่าเพิ่ง อันแรกอยู่นะครับอันแรกอยู่เหลืออีกสิบอัน ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับจากซุ่มยิงปลา มา ลองดักหนูบ้างครับ นี่เลยครับผมเจอไอ้ <laughs> มันไม่ใช่ร่องรอยเลยอันนี้ เป็น น่าจะเป็นขี้หนูนานี่แหละ นี่ ตัวนี้นี่คืออยู่แน่นอนครับ ยังไงก็ ไม่น่าจะพลาดตัวนี้นะ เดี๋ยวให้นายพรานเข้ามาใส่ครับมาดักดู โอ้โหนา ถูก ชาวบ้านใน เผาหมดเลยครับในท้องนาเนี่ยนะ ดู เรียบร้อยหมดเลย ก็เลยจะหาไอ้ร่องรอยหนูยาก ยากเข้าไปอีกครับหลังไอ้ หลังจากปกติมันหายากอยู่แล้วนะร่องรอยหนูนะ ตอนนี้ก็ หนักกว่าเดิมอีก มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆนี่นะครับ ตอนนี้ผมเจอ รูมันนะนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าร่องรอยก็ไม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็มันมันไม่มีที่ใส่แล้วครับก็จะเป็นต้องใส่ตรงนี้แหละ ผมจะลองใส่ดูนะ นั่นแหละหลังสุดท้ายนะครับ เออ ไม่รู้ว่าจะใส่เป็นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คือผมไม่เคยใส่นะครับไม่เคยใส่นะกลัวมันแบบ มันลั่นใส่มืออะ มากไหมมันก็ มากเลยมันก็
จะต้องล็อก
ตีนตีนย่ำไว้ก็
โอ้มันต้องล็อกอย่างนึง มาเดี๋ยวนั่น มันต้องดูไล่
แต่ยากไหม โอ้
โอ้
โดนมือ อีกอะ
เออ เดี๋ยวเอานี่เขาล็อก จะดึงตัวนี้ขึ้นก่อน หลอดเอาเวลานี่เนาะ
โอเคเรียบร้อย
นี่มันหมุนคนเดียวมั้ง
อ่ะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เป็นเวลา สองทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ กับดักที่เราวางไว้ครับ หลังจากช่วงเย็น เราได้ได้ไปวางกับดักหนูนาเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไป ดูแล้วก็ไปลุ้นกันครับว่า <laughs> ช่วงเวลานี้ทางผมเองจะได้ตัวหรือเปล่า โอ้เขียดเยอะจริงๆครับ ท่านผู้ชม
นี่น่ะน่ะน่ะตัวใหญ่เนาะ
เยอะมากเยอะมากเขียด
นั่นน่ะ
เนี่ย
ตัวเนี้ย
โอ้โห
ผมจะมั่นใจที่สองที่สาม
ในพรานนำไปแล้วครับมาดู อันแรก
โอ้เรียบร้อยครับ
ฮะ
เรียบร้อยไปไหนกันแล้วสาย
อะไร โดนเหรอ
ลากเข้าไปไหน
เฮ้ยโดนแล้วครับท่านผู้ชม
โดนก่อน
นี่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 มาดูกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนโดนโดนหรือเปล่า พลาด
โอ้โหอะไรวะ นี่ครับ
พลาด มันลากเข้าจะไกลหลุดหลุดหลุดนี่ขนติดไว้
คือมันมันแบบ มันลั่นแล้วนะครับมันลั่นแล้วนะแต่ขนมันยังติดอยู่ไอ้ตรง
มันหลุด
ตรงกับดักนะครับ
หลุด หลุดด้วย
อ่า แต่มันหลุดครับ
มาแห้งแค่นี้
โอ้โห หมดเลย อุตส่าห์ว่า
อันนี้ยังไม่มั่นใจแล้วเนี่ย
ลุ้นเต็มร้อยแล้วนะครับหลังนี้นะเพราะว่ามันแบบเราตามหาไอ้ที่กับดักนะมันลากเข้าไปใน ในพงหญ้าเลยครับ
หลุด
มันหลุดไปครับ หมดสิทธิ์แล้วตัวนี้ โอ้ หมด ไปครับไปกันต่อ
เนี่ยที่เต็มให้เยี่ย โอ้โหผมทำงานทุกอย่าง
โอ้โห
ไม่ตัวเดียวก็ได้ชม
ไม่ทำงานครับ
ไหนแล้วครับ อ๋อโดนแล้วเรียบร้อยตัวใหญ่ครับ
ฮะ โดนอะไร
โดนแล้ว
เอาโดนแล้วครับโดนแล้วครับท่านผู้ชมเอามาดูมาดูมาดูกัน โอ้โหนี่เลยครับ เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวให้นายพราน ไอ้หิ้วขึ้นมาก่อน นี่ครับ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว นี่ ดูขนาดมันก่อน นี่เลยครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ได้ตัวแรกกันนะ ของค่ำคืนนี้ครับ <laughs> เหลือน่าจะเหลือหลังสุดท้ายแล้วครับอีกอีกอันหนึ่งนะอันนี้อันที่สิบเอ็ดละเอออันที่สิบละ อันนี้อันที่สิบละเดี๋ยว ค่อยไปดูอันที่สิบเอ็ดนะอันสุดท้ายที่ ทางผมเองเป็นคนใส่นะครับ มาโดนมาโดนหลังที่สิบโอ้ย
ผิดพลาดแล้ว
เกือบ จะไม่ได้สักตัวละ ลุ้นหลังสุดท้ายครับตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะ จะเหี่ยวหรือเปล่าวะ โอ้โห ท่านผู้ชม เบิดคำสิเวาครับ ไม่ลั่นครับ ไม่โดน <laughs> พรุ่งนี้เช้า ทางผมเองจะได้เพิ่มอีกกี่ตัวนะครับมาลุ้นกัน อ่ะสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชม ทุกท่านเลยครับ เช้านี้เรามาดูแล้วก็มา เยี่ยมชมกัน ว่า จะหมานหรือเปล่า หลังจากเมื่อคืนประมาณ สองสาม ทุ่มนะครับก็มาดูครั้งหนึ่งละ ก็ได้ไปแค่ตัวเดียว
หลับแล้ว
<laughs> โดนแล้วครับโดนไม้ <coughs> โอ้ย รู้สึกว่าทางผมเองก็ เหมือนจะเป็นหวัดเลยครับเช้านี้นะ มันต้องโดนสักตัวนี่แหละ เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> โดนเลยครับ โอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จหนึ่งลายงานนี้ ไอ้ยา หมดสิทธิ์ นี่ นี่เลยครับ เคย แจ่มอิหลี นี่ ตรงไหนวะ ดู เฮ้ยโดนแล้วเว้ย โดนแล้วครับโดนละโดนละโดนละ เดี๋ยวให้นายพรานเก็บขึ้นมาก่อน ก็หมานอยู่นะครับผู้ชม นี่เลยครับโอ้ยตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก นี่ อืมแจมแจมแจม ไปครับลุยกันต่อ โน่น นายพรานไป โน่นละไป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  เราตาม <coughs> นายพรานไปกัน ไปลุ้นกันต่อครับ
เนี่ยกินกันนี่แล้ว
ฮะ
กินกันนี่แล้วลูกมัน เสี่ยงแต่ฮะ
โอ้โหโดนครับ
เอาอ่ะ
เออไปฮะกะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาพอแล้ว มาดูก่อนมาดูก่อน นี่โดนเลยครับท่านผู้ชมแต่แบบ โอ้โหอะไรวะ นี่เลยครับ มาโดนตัวเล็กนะครับลูกมันนะครับ แล้วก็เพื่อนฝูงมันมันน่าจะมาเจอแหละแล้วมากินกันเองครับ นี่ โอ้เรียบร้อยเลย <laughs> ลูกมัน โอ้มากินกันเองเลยก็เราก็จะไม่ทิ้งมันนะครับก็จะจะเก็บไป เอ่อทำกับข้าวนะครับ เนื่องจากเราไอ้นี่มันแล้วเนาะ โอเคครับ เมื่อคืนก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับไอ้ ไอ้หลังนี้นะ ก็ลูกมันนั่นแหละนะครับก็รุ่นรุ่นนี้แหละ ได้ไปตัวหนึ่งแต่ก็ทางผมเองก็ไม่ได้ถ่ายทำนะครับเนื่องจากมันตัวเล็กเกินนะครับ ก็เลยถ่ายเฉพาะตัวใหญ่
ร้อย
อ๋อเสียไหนวะ
เออเสร็จแล้วไปทางไหน
ฮะ เอาของหายครับตอนนี้ กับดักหาย เชือกเชือกมัดมัดไหน อ๋อตอนนี้คือแบบ
ไม่หนูเสียบ
โอ้เจอแล้วครับเชือก
ลุดลุดได้
ฮะ หลุด
ลากไม่ลากง่ายลุด
โอ้ยหลุดครับ ท่านผู้ชม หลุดเลย อ่ะ ก็จะเป็นลุ้นกันอ่า หลังที่สิบเอ็ดนะครับก็เป็นหลังที่ ทางผมเองเป็นคนใส่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่า เอาละครับ ใกล้จะถึงละเอ้ยตื่นเต้น ไปครับไปชมกัน เป็นไงบ้างย่องย่องย่อง เอาละครับ หายแล้ว
หาย
แสดงว่ามันลั่นแล้วครับ
หายไปไหนหมอ
โอ้อะไรวะ นี่ครับท่านผู้ชม
เด่นผมได้ไงเนี่ย
เนี่ยมันลั่นแล้วมัน
จะเดินไกล มันเด่นผมได้ไงเนี่ยแต่ผมลากอ่ะ
เออหลังนี้ไม่น่าจะโดนครับน่าจะ แบบมันลั่นแล้วน่าจะกระเด็นอ่ะนะ หนูน่าจะมาเหยียบไอ้นี่แหละเหยียบ แบบผ่านๆนี่แหละนะครับ เพราะว่าถ้ามันมันโดนมันติดเนี่ยมันจะมีรอยดิ้นไงครับ รอยดิ้นที่มันแบบ เป็นหญ้าเป็นอะไรมันจะฟูหมดเลยนะครับ แต่นี่ไม่มีร่องรอยเลย <laughs> แสดงว่ามันลั่นเฉยๆแสดงว่า อ่ะครับ ถือว่าผม ยังอ่อนหัดนะครับยังยัง ยัง มือสมัครเล่นนะครับยังใส่ไม่เป็นนะนะ ปกติแล้วส่วนมากอ่ะมันไม่ค่อยไม่ค่อยไอ้ ลั่นแบบนี้นะครับ เอาครับก็ไม่เป็นไร เอาไว้แก้มือใหม่ คราวหน้า ก็สรุปเช้านี้เลยแล้วกัน ได้อยู่สามตัว นี่แหละเฉพาะเช้านี้นะครับ นี่ ตามลำดับเลย ก็ที่กับดักสิบเอ็ดอันนะครับได้อยู่สามตัวเมื่อคืนอีกสองตัวนะครับ ก็รวมเป็นสามตัวนะเอ้ยไม่ใช่ ก็รวมเป็นห้าตัวนะครับทั้งหมดนะของเมื่อคืนแล้วก็เช้านี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับก็ยังหมานอยู่นะเพราะว่าที่กับดักมัน มันไม่เยอะนะครับแค่สิบเอ็ดอัน เนาะ ก็เดี๋ยว เอาไปทำกินเช้านี้เลยครับ ใครที่ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วซั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวคลิปอะไรนะครับวันนี้ทางผมเองแล้วก็ ทางพรานมิตรนะครับก็ต้องขอจากลาไปก่อนครับ เอาไว้ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับนี่เลยครับพรานมิตร อาจจะมีคลิปต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ